สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกนะฮะ เริ่มต้นกันที่อัปเดตล่าสุด เอ็มเบอโม ใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะฮะ เนื่องจากว่าทางเบรนท์ฟอร์ดได้เซ็นสัญญา ได้เซ็นสัญญากับกองกลาง ตัวรุกจาก เฟเยนูร์ดมาแล้วนะฮะ มาแทนที่เอ็มเบอโมแต่ ว่า เอ็มเบอโมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางเบรนท์ฟอร์ดยังต้องการอยู่เจ็ดสิบล้านปอนด์เลยนะฮะ โอ้โหเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะคือเหลี่ยมเทวะ เอาทุกดอกเลยเว้ย ได้ได้ตัวแทนมาแล้วยังสิมา ขอราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์อยู่ แต่ ถ้าหากว่าเอ็มเบอโมไม่ได้ย้ายปีนี้นะฮะก็อาจจะรอเซ็นฟรีปีหน้าก็ได้นะฮะ <laughs> เนื่องจากว่าทาง นักเตะและก็ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้คุยกันและได้ตกลงกันถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นฟรีในฤดูกาลหน้าถ้าหากว่า ทางเบรนท์ฟอร์ด เลือกใช้แง่เล่นตัวไม่อยาก ให้บีบค่าตัวสูงๆอย่างนี้นะฮะถ้าหากว่า สู้ราคาไม่ไหวจริงๆก็อาจจะล้มดีลไปแล้วก็ รอเซ็นฟรีฤดูกาลหน้านะฮะ และทางเอ็มโมก็ได้สัญญาว่าจะไม่ต่อสัญญา ออกไปอีกเพื่อ ให้ได้ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เออเสียใครอยู่เนาะเอาเราจะลองเลยเนี่ยเบิ้งเบรนท์ฟอร์ดนะเจ้านะ คันถ้ายืนอีกรอบนี้ ยังบ่จบนี่เจ้าเตรียมตัวไว้เลยเพราะเนื่องจากว่าเห็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ว่าที่ยืนอีกรอบ ที่สี่เนี่ยเนาะ ตอนเราอยู่หกสิบห้าล้านยู ปอนด์นี่คันถ้าเจ้าบ่เอานี่ก็ ไปเด้อเนาะ เขาต้องเร่งปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนวันที่เจ็ด เพื่อว่าจะได้พานักเตะออกทัวร์พรีซีซั่นนำ หับห้องว่าท่านแน่นอนครับพี่น้อง ดีลนี้ท่านแน่นอนท่านแน่นอนเอ็มเบอร์โมต้องมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอีกข่าวต่อมานะครับเริ่มต้นกันที่ร้านมุดฮอยลุนนะฮะเริ่มมีข่าวหนาหูมากเลยนะฮะฮอยลุนของผมนะฮะฮอยลุนฮอยลุนได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางวาจานะฮะกับทางอินเตอร์มิลาน ได้เรียบร้อยเลยนะฮะและเขาก็กำลังผลักดัน ให้เกิดการย้ายทีมขึ้นโดยเร็วที่สุดนะฮะ โอ้โห เจ้าสิไปอินเตอร์มิลานนะบนนี้ว่าหมดฮอยลุนข่อยนี่เนาะซึ่งถ้าหากว่า แล้วมีถ้าหากว่ามันมีตัวที่ขายออกหรือว่าออกไปได้นี่มันก็จะมีตัว ตามมาตามมาตลอดนะฮะอย่างเช่นคือจาดอนซันโชนี่ก็ ใกล้จะไปยูวี่แล้วนะฮะส่วนใครตกลงส่วนตัวกันได้หมดแล้ว ทางสโมสร ก็คุยกันแล้วเหลือแค่จ่ายเงินก็จะ เฮียวีโกไป ยูวี่แล้วนะฮะสำหรับจาดอนซันโชของผมนะฮะ ต่อมาก็น่าจะเป็น ร้านงดห้อยรุ่นนี่เลย ที่ว่าสิได้ไปนี่ ถ้าห้อยรุ่นไปนี่ก็แต่ส่วนไอ้เลฮันโดกานาโชนี่เขายังว่าค่าโตยังแพงอยู่เขาเลยบ่กล้าซื้อ <laughs> แมนยูตั้งไว้เท่าใดเจ็ดสิบล้านปอนด์วะ แต่เขาเจ้ายังว่ามันอยากแพงอยู่เขาเลยบ่มีทีมไปซื้อเทื่อเนาะ ทีมซื้อก็เลยว่า ดูท่าทางไปก่อนเนาะ บ่ว่าสิเป็นนาโปลีบ่เชลซีบ่ซี้เนาะ เขาเจ้าก็ติดตามสถานการณ์ของ ไอ้เลฮันโดกานาโชอยู่เนาะ ไอ้ข่าวต่อมานะฮะโอ้โห เสียแรดคอยเสียแรดคอย แรดซี่นะฮะโอ้โห ได้ข่าวว่าทาง บาร์ซ่าเริ่มกลับมาให้ความสนใจแรดซี่อีกครั้งนะฮะ เนื่องจากว่าวิลเลียม เขาต่อสัญญาไปทางกับแอตเลติกบิลบาโออีกถึงสองพัน สามสิบห้าเลยนะฮะโอ้โห วันนี้กลับมาสนใจแรดซี่เขาแล้วตีมัน เนื่องจากแรดฟอร์ดก็ต้องการอยากจะไปเล่นให้กับทางบาร์เซโลนานะฮะเป็นอย่างมากยอมทั้งลดค่าเหนื่อยแล้วก็เกือบว่ายอมทุกอย่างนะฮะแต่ว่า ยังไม่ได้ไปนะฮะแต่อย่างเอาใจช่วยเด้อมาคัดแรดฟอร์ดเด้อ แต่ว่าเห็นคลิปข่าวลงหลังๆนี่เห็นแรดฟอร์ด ทุ่มเทกับการซ้อมอย่างไงเลยนะฮะเพื่อจะได้ เรียกฟอร์ม ช่วงช่วงพักเบรกนี่นะฮะเพื่อจะไป ให้เพื่อจะให้ทีมงานเห็นแววที่บางช่วงนี้เนาะ แต่ว่าแรดฟอร์ดก็ ก็บ่ได้ปฏิเสธที่จะกลับแมนยูฮะก็พร้อมที่จะกลับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือกันเนาะเพื่อเรียกเพื่อเรียกความฟอร์ม ความพร้อมและก็พร้อมสู้ แบบถวายตัวเลยนะฮะ เพราะว่าคันถ้าบ่ได้ง่ายก็สิพร้อมสู้ซน อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเรียกฟอร์มนะฮะ แล้วก็พร้อมที่จะเล่นทุกตำแหน่งที่อาโมรินให้คือกันนะฮะ โอ้โหคันถ้าเป็นไปได้นี่ก็ ทางแทางแอดมองว่าไปบาซ่าก็มันบ่เข้ากับระบบอาโมรินเนาะ แรดฟอร์ดเนาะไปมาซาซะเลือกไป มาเยือนมิวนิกก็ได้ ส่วนว่าเข้าใจว่าเด็กมันฮักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าระบบมันลิ้นบ่เข้ากันนะฮะ ถ้าจะไป บาซ่าก็ยังดีไป มิวนิกก็ยังดีก็สิได้เงินส่วนหนึ่งมาเพิ่มเสริมทัพเนาะ จังได๋ก็เอาใจช่วยฮะหวังว่าจะ ทางออกของมาคัสแรดฟอร์ดจะเกิดขึ้นไวๆนี้นะฮะ และก็ จะมีดีลเฮียวีโกไวๆนี้ ท้ายนี้ก็ขอขอบใจเพื่อนๆทุกคน ที่เข้าติดตามรับชมนะฮะมาจนจบนะฮะ ตอนนี้แอดขอลาไปก่อนเด้อฮะบ๊ายบาย